เด็กน้อยอารมณ์ดีมาแล้วจ้า หลังจากอาบน้ำอาบท่าให้เพิ่นเสร็จสรรพเรียบร้อยนะจ๊ะ ก็สิพาเพิ่นลงมาข้างล่าง สิมาเบิ่งเบิ่งว่ากับข้าวกับปลาแลงนี้เฮาสิได้หยังกินแน่น้อ โอ้ย จะแม่นมือไม้อ่อนคักแท้น้อคนน้อย
แม่นใหญ่ขึ้นมาสิเป็นหมอบ่ หมอหยังว่าติ หมอลำมันติ มือไม้อ่อนปานนี้ มามามาเบิ่งกับข้าวกับปลามื้อนี้
มีหยังน้อ โอ้ ได้แจ่วบองแซ่บๆกินกับผักแล้วก็มีผัดคะน้าจ้าตั้งแต่มื้อวานเหลือไว้เฮาก็เอามาอุ่นเนาะใส่ละน้ออีพ่อคือบ่เห็นหาเฮ็ดหยังอีกครับข้าวส่ำนี้ก็กินบ่เบิดดอกเฮ็ดหยังอีกพู้นยืนเป๊กอีกมื้อเด้เพิ่นว่าต้มไข่ว่าซั้นต้มไข่อีกสี่หน่วยป๊าดเอามามามานี่ล่ะจ้ะแจ่วบองที่อีแม่ว่าลูกไอ้หลานเขยเนาะจ้ะของลุงเนาะฝากเลาซื้ออู้ยแซ่บแซ่บแต่อุดรพู้นเด้บ่แม่นของข้อยเด้แซ่บอีหลีอีแม่กินเทื่อเดียวก็เลยติดใจก็เลยสั่งเพิ่นให้เพิ่นฝากเพิ่นซื้อเนาะอีแม่ก็เลยปล่อยให้อีพ่อเอาคนน้อยอีแม่ก็สิมาปอกไข่โอ้ยเพิ่นต้มว่าเพิ่นต้มสิบนาทีสิบนาทีมันก็สุกโพดบ่เป็นยางบักตูมแล้วส่วนมากอีแม่ต้มอีแม่ต้มก็สิต้มเจ็ดนาทีก็พอเนาะจ้ะติดนะผู้ <laughs> ลิ้นพันกันเจ็ดนาทีนี่ก็เป็นไข่ยางมะตูมพอกินพอดีพู้นแหละมื้อนี้ก็บ่มีความพงความพร้อมอิหยังลืมฮอดขากล้องรู้บ่ขากล้องอีแม่ตอนนี้คืออิหยังขวดน้ำจ้าใส่ขวดน้ำไปเลยหาอิหยังได้ก็หาอิหยังใส่ไปเลยล่ะจ้ะโอ้ยจะแม่นเนาะคักอีหลีหลังจากนั้นเนาะอีแม่ก็สิมาปาดครึ่งตัวอู้ยสุกแฮงเนาะจ้ะไม่เป็นไรกินได้เหมือนกันปาดออกมาพู้นเด้ไข่ต้มเนาะกินกับแจ่วบองว้ายแซ่บขนาดพู้นเด้พ่อลูกเพิ่นก็หยอกกันคนน้อยตอนนี้บ่เบิดก็บ่หยอกบ่อยู่เด้จ้ามักแต่สิย่างคนกำลังหัดย่างเนาะจ้ะอยากอยากไปอย่างเดียวเฮาอุ้มไว้นี่บ่บ่อยู่จ้ะปีนป่ายอยากออกอยากย่างปาดเพิ่นอยากย่างตั้งแต่หลายเดือนแล้วล่ะแต่เพิ่นก็ย่างบ่ทันได้แข็งดอกขนาดย่างบ่ทันได้แข็งยังปานนี้ถ้าย่างแข็งสิปานใดมาเบิ่งกับข้าวกับปลาเฮามื้อนี้ว้ายแจ่วบองอีแม่ก็คุยกินกับผักเป็นที่เรียบร้อยเนาะจ้ะซิมเบิ่งก่อนจักหน่อยพุ่นเด้คนน้อยเพิ่นก็อยู่นำอีพ่อเพิ่นนั่นแหละมามามาบัดนี้ก็สิกินข้าวตั่วก็เลยดมเบิ่งคือจั่งเหม็นขี้เพิ่นนึกว่าเพิ่นขี้ที่แท้บ่แม่นน่าจะเหม็นแจ่วบองนั่นแหละอีแม่ก็ดังบ่ดีเนาะมาเด้อมาเด้อมาเด้อมากินข้าวนำกันมื้อนี้ก็สิกินข้าวไปนำเอาลูกไปนำหั้นแหละอีพ่อก็เลยว่าเอ้าเอ้าให้เจ้ากินก่อนเดี๋ยวข้อยสิเอาลูกท่าดอกอีแม่ก็เลยสิกินก่อนทำเวลานะเนาะจ้ะเพราะว่าหยังว่าติก็สิเปลี่ยนผลัดกันกับอีพ่อนะอู้ยแจ่วบองนะกินกับไข่ต้มนี่แซ่บคักขนาดเด้อสุดเท่านั้นผัดคะน้าก็แซ่บคือเก่าของเหลือๆเนาะจ้ะในตู้เฮาก็ออกมาเฮ็ดวันนี้ก็ไม่ได้เสียค่าค่ากับข้าวจักบาทจ้ามาเด้อมาเด้อมาเด้อแซ่บๆนำอีแม่มื้อนี้บ่มีขากล้องก็บ่เป็นหยังเฮาก็ใส่ขากล้องจำเป็นไปอู้ยมื้อนี้ข้าวนี่บ่แซ่บคักแซ่บแน่ปั้นข้าวเหนียวจ้ำแจ่วบองกินเว้ยบวยบวยบวยจะกินจักกะโอ้ยอิ่มคักอิ่มแน่อิ่มโพดอิ่มเหลือ